วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำ อาหารอนุบาลลูกปลากัดนะฮะแรกเกิด แบบไหน ใช้ยังไงนะครับข้อดีข้อเสีย ของอาหารอนุบาลลูกปลากัดแต่ละอย่างนะฮะมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะมา แนะนำและอธิบายให้ได้รับฟังกันครับ ครับสวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องบ้านปลากัดระยองช่องสาระความรู้สำหรับผู้เพาะเลี้ยงปลากัดมือใหม่ทุกท่านนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำนะครับ อาหารอนุบาลลูกปลากัดนะครับ ว่ามีข้อดีข้อเสียแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับให้เพื่อนๆมือใหม่ได้รับชมกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปผมครั้งแรกนะฮะอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยกดติดตามให้ด้วยนะฮะเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากช่องบ้านปลากัดระยองของเรา แล้วก็มีเรื่องรบกวนอีกหนึ่งเรื่องนะครับตอนนี้ผมเปิดช่องใหม่ชื่อช่องปลากัดระยองนะครับอยากจะขอให้เพื่อนๆนะครับไปกดติดตามช่องนั้นไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้รับสาระดีๆเหมือนกันนะครับเอาละฮะไปติดตามรับชม กันเลยครับ เอาละครับสำหรับวันนี้นะฮะก็จะมาแนะนำนะฮะอาหารที่ใช้อนุบาลลูกปลากัดนะฮะ ที่ เราควรจะต้องเตรียมนะฮะอย่างใดอย่างหนึ่งไว้นะครับก่อนที่เราจะเพาะปลากัดนะฮะ เราควรเตรียมอาหารไว้ก่อน เพื่อที่นะครับ จะทำให้ ลูกปลาแรกเกิดของเรามีเปอร์เซ็นต์นะครับรอดสูงนะฮะ มีอาหารเพียงพอนะฮะในการอนุบาลนะฮะ เน้นย้ำทุกครั้งเลยนะครับก่อนที่เราจะเพาะปลานะฮะสำหรับมือใหม่นะฮะให้เราเตรียมอาหารเพื่อใช้อนุบาลลูกปลากัดแรกเกิดก่อนนะฮะ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับแล้วแต่ที่เราสะดวกแล้วแต่ที่เราหาได้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา อธิบายถึงวิธีการใช้ข้อดีข้อเสียของอาหารแต่ละอย่างนะฮะว่ามีข้อดีข้อเสีย อย่างไรบ้างแตกต่างกันแบบไหนบ้างนะฮะและมีวิธีการใช้แบบไหนนะฮะให้ ลูกปลาเมื่อไหร่นะครับ เริ่มกันที่อาร์ทีเมียนะฮะ อาร์ทีเมียหลายๆท่านก็ผ่านหูผ่านตาได้ยินชื่อกันมาแล้วนะครับ ผมก็จะอธิบายนิดนึงนะฮะว่าอาร์ทีเมียนั่นก็คือนะฮะไรน้ำเค็มนะฮะอาร์ทีเมียเป็นไรน้ำเค็มนะครับ อาร์ทีเมียนะฮะก็ มีขนาดที่ เล็กนะฮะ เป็นอันดับ2รองจากพารามีเซียมนะฮะในบรรดา3อย่างนี้นะครับพารามีเซียมมีขนาดที่เล็กที่สุดนะฮะเล็กมากจนขนาดว่าสายตาเรามองไม่เห็นนะฮะส่วนอาร์ทิเมียนะฮะมีขนาดความเล็ก ความใหญ่ดีกว่านะความใหญ่เป็นอันดับ2นะฮะ ซึ่งเล็กสุดจะเป็นพารามีเซียมนะฮะ ตรงนี้นะครับก็สามารถใช้อนุบาลลูกปลากัดแรกเกิดได้เลยนะครับ สำหรับลูกปลากัดที่เกิดมานะครับก็สามารถใช้อาร์ทิเมียอนุบาลได้เลยนะครับข้อดีนะฮะก็คือใช้อนุบาลลูกปลากัดได้นะครับ แล้วก็ วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากนะครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลาในการทำน้ำเขียวนะฮะก็ สามารถเป่าอาร์ทิเมียได้ สำหรับข้อเสียของอาร์ทิเมียนะฮะ ข้อเสียอันดับแรกเลยนั่นก็คือ มีราคาค่อนข้างสูงนะฮะเมื่อเทียบกับอาหาร ชนิดอื่นๆที่ผมเตรียมมาในวันนี้นะครับ แล้วก็ ต้องมีอุปกรณ์ หลายอย่างในการทำนะฮะไม่ว่าจะเป็นเครื่องเป่าออกซิเจนนะฮะก็ต้องมีนะฮะ สำหรับใครไม่มีก็ไม่สามารถเป่าอาร์ทิเมียได้ รวมถึงมีอุปกรณ์ต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น ที่กองไข่ที่กองเปลือกอะไรประมาณนั้นนะฮะก็การนำไปใช้จะยุ่งยากนะครับ แต่สำหรับใครที่ จัดเตรียมไม่ได้นะฮะก็ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะสำหรับอาหารอนุบาลลูกปลากัดเพราะว่าใช้ระยะเวลาในการทำประมาณ2วันนะครับ ถึงจะนำมาใช้ได้ ช่วงเวลาที่เหมาะสมนะฮะในการให้อาร์ทิเมียเป็นอาหารอนุบาลนะฮะนั่นก็คือนะครับหลังจากที่นะครับลูกปลาแรกเกิดฟักได้แล้วนะครับ2วันนะฮะ พอในช่วง2วันแรกนะฮะลูกปลาแรกเกิดจะไม่ต้องการอาหารนะฮะเพราะว่าเขาจะมีไข่แดงอยู่ในท้องอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้น ช่วงเวลาที่เหมาะสมหรือเวลาที่ควรให้อาร์ทิเมียนะครับนั่นก็คือ2วัน นับจากที่ลูกปลาแรกเกิดฟักเป็นตัวนะครับ ต่อไปนะฮะเป็นพารามีเซียม พารามีเซียมนะฮะจัดเป็นอาหารอนุบาลลูกปลากัดชนิดที่มีชีวิตนะฮะเป็นโปรโตซัวชนิดหนึ่งนะครับ พารามีเซียม สามารถใช้อนุบาลลูกปลากัดได้นะฮะตั้งแต่แรกเกิดเช่นกันนะครับซึ่งพารามีเซียมมีขนาดเล็กที่สุดนะครับในบรรดาอาหารมีชีวิตที่ผมนำมาวันนี้นะครับ โดยปกติแล้วเราไม่สามารถมองเห็นพารามีเซียมด้วยตาเปล่าได้นะครับวิธีการที่เราจะเห็นได้นะฮะเราจะต้องใช้กล้องมือถือกดซูมนะครับ เท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าดูด้วยตาเปล่า ไม่สามารถมองเห็นนะครับ เห็นไหมฮะพารามีเซียมตัวจะเล็กมากนะครับ ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายๆฝุ่นนะฮะคล้ายๆฝุ่นคล้ายๆผงนะฮะแต่ว่าสามารถว่ายน้ำได้นะฮะเพื่อนๆเห็นไหมฮะว่าเขามีการขยับตัว ซึ่งกล้องของผมอาจจะไม่ชัดเจนนะฮะแต่เขามีการขยับตัวฮะ ข้อดีของพารามิเซียมนะฮะก็อย่างที่บอกนั่นก็คือสามารถใช้อนุบาลลูกปลากัดแรกเกิดได้นะฮะสามารถให้ลูกปลากัดแรกเกิดได้เลยนะครับ แล้วก็ การ ทำนะฮะหรือการจัดเตรียมก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะฮะเป็นอาหารที่มีชีวิตที่ใช้ต้นทุนในการทำถูกที่สุดแล้วฮะ ปกติก็ใช้ผักบุ้ง 2-3 ใบนะฮะแล้วก็นมกล่องหนึ่งนะฮะ รวมๆแล้วก็ไม่เกิน20 บาท ส่วนข้อเสียของพารามิเซียมนะฮะก็มีอยู่เหมือนกันนะฮะ เนื่องด้วยที่เขามีขนาดเล็กทำให้นะฮะขีดจำกัดในการ อนุบาลลูกปลากัดนะฮะมีระยะเวลาสั้นนะฮะคือใช้อนุบาลลูกปลากัดได้แค่ประมาณ10 วันถึง14 วันนะครับ หลังจากนั้นนะฮะเมื่อเราให้พารามิเซียมต่อลูกปลากัดของเราก็เจริญเติบโตช้านะครับหรือพูดกันภาษาชาวบ้านว่าปลาจะโตช้าก็แนะนำให้เปลี่ยนอาหารนะครับเป็นอย่างอื่นแทนนะครับ วิธีการทำของพารามิเซียมนะฮะใช้จัดเตรียมประมาณ 3-4 วันนะฮะถึงจะนำมาใช้อนุบาลลูกปลากัดได้ ช่วงเหมาะสมที่สามารถให้พารามิเซียมนะฮะนั่นก็คือหลังจากที่ ปลากัดนะครับ ฟักได้2 วันนะฮะก็สามารถนำมาให้ ลูกปลาได้นะครับ ลำดับต่อมานะครับไรแดง ทุกท่านก็รู้จักดีแล้วครับเจ้าไรน้ำจืดชนิดนี้ ซึ่ง เป็นอาหารอนุบาลลูกปลากัดแรกเกิดที่ดีที่สุดนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่ทำการเพาะเลี้ยงปลากัดมากๆนะฮะมากๆหลายๆคอกนะฮะ อาหารอนุบาลลูกปลากัดที่ผมแนะนำนะฮะนั่นก็คือไรแดง เนื่องด้วยทั้งโปรตีนนะครับแล้วก็ สารอาหารต่างๆนะฮะจะทำให้ลูกปลาของเราเจริญเติบโตได้ดีกว่านะครับอาร์ทิเมียและพารามิเซียมนะฮะอีกทั้งไรแดงนะครับยังสามารถให้ได้ทั้งลูกปลาแล้วก็พ่อปลาในเวลาเดียวกันนะครับ ส่วนข้อเสียของไรแดงนะครับ ยังไม่ปรากฏนะฮะโดยปกติผมก็ยังไม่เห็นว่าไรแดงมีข้อเสียอะไรนะครับ เพราะว่าเมื่อเราจัดทำแล้วนะครับครั้งแรกอาจจะต้องมีการลงทุนบ้างนะครับแต่หลังจากที่เราได้เชื้อน้ำเขียวไปขยายแล้วนะครับมีเชื้อไรแดงแล้วต่อไปมันก็ทำได้เรื่อยๆนะฮะ สำหรับไรแดงนะครับผมแนะนำนะฮะให้เพื่อนๆนะครับนำไปให้ อนุบาลลูกปลานะครับหลังจากที่ลูกปลาฟักได้1วันนะครับ ตรงนี้ทำไมผมถึงแนะนำให้ใช้หลังจากลูกปลาฟัก1วันนะฮะเพราะว่า ลูกปลานะฮะไม่สามารถกินตัวไรแดงตัวเต็มวัยได้นะครับ เพราะไรแดงตัวเต็มวัยตัวจะโตกว่าลูกปลาแรกเกิดด้วยซ้ำนะครับ แต่ทีนี้นะครับต้องให้เข้าใจตรงนี้นะครับว่า ลูกปลาแรกเกิด จะกินลูกของลูกไรแดงอีกหนึ่งทีนะครับ ลูกของลูกไรแดงจะตัวขนาดเล็กมากนะครับ มีขนาดประมาณ 0.03 ไมครอนได้นะครับ ทีนี้ การฟักตัวของไรแดงนะครับ โดยปกติไรแดงจะมีการขยายตัวนะครับ ทุก11 ชั่วโมงนะครับสำหรับไรแดงตัวเต็มวัย เพราะฉะนั้นเราต้องขุนก่อนล่วงหน้านะฮะขุนก่อนล่วงหน้า 1 วันนะฮะ หลังจากที่ลูกปลาฟักเป็นตัวแล้ว 1 วันเอางี้ดีกว่านะครับ หลังจากลูกปลาฟักเป็นตัวแล้ว 1 วันเราก็ให้ไรแดงเลยนะครับไรแดงนี่สามารถให้ได้ทั้งลูกปลาแล้วก็ทั้งพ่อปลาในเวลาเดียวกันนะครับ เอาละฮะนี่เป็นอาหารที่มีชีวิตทั้ง 3 อย่างนะครับ เป็นอาหารที่ สามารถนำไปอนุบาลลูกปลากัดได้นะครับ เป็นอาหารที่ ทำให้ลูกปลากัดของเรานะฮะมีโอกาสรอดสูงนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราไม่มีทั้ง 3 อย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาร์ทีเมียนะครับพารามีเซียม แล้วก็ไรแดงนะครับอีกหนึ่งสิ่งนะฮะที่มือใหม่สามารถนำมาให้อนุบาลลูกปลาได้นะครับ นั่นก็คือไข่แดงต้มสุกนะฮะ มือใหม่หลาย ๆ ท่านนะฮะที่ไม่สามารถเตรียมอาหารที่เป็นจำพวก อาหารมีชีวิตได้นะฮะก็สามารถเอาไข่แดงต้มสุกมาใช้ทดแทนได้ ไข่แดงต้มสุกนั้นนะครับ ก็ มีข้อเสียอยู่นะฮะ ข้อเสียของไข่แดงต้มสุกนั่นก็คือทำให้น้ำเน่าเสียง่ายนะครับ แล้วนะฮะไข่แดงต้มสุกเป็นอาหารประเภทที่ไม่มีชีวิตนะครับ เมื่อให้ปลาแรกเกิดนะครับ ไม่คุ้นชินกับอาหารที่ ได้รับในครั้งแรกนะฮะหรือเรียกว่าอาหารเปิดปากลูกปลา เพราะฉะนั้นโอกาสที่ลูกปลาแรกเกิดจะเข้ามากินไข่แดงต้มสุกน้อยนะครับ เพราะไข่แดงต้มสุกไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองนะฮะไม่เหมือนอาหารสดที่มีการว่ายนะฮะเพื่อกระตุ้นในการกินของ ปลากัดนะฮะ โดยสัญชาตญาณแล้วนะครับ ลูกปลากัดก็จะกินของที่เคลื่อนไหว แล้วก็มีชีวิตเป็นอาหารตามธรรมชาตินะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับทำให้นะฮะการที่ใช้ไข่แดงต้มสุก จะทำให้เปอร์เซ็นต์ในการรอดของลูกปลาน้อยนะฮะหรือต่ำ แต่ก็สามารถใช้ทดแทนได้นะครับ ช่วงระยะเวลาในการให้ไข่แดงต้มสุกนะฮะนั่นก็คือ 2 วันนะฮะหลังจากที่ ลูกปลาแรกเกิดฟักเป็นตัวนะฮะ ตรงนี้สำคัญนะฮะคือหลังจากที่ลูกปลาแรกเกิดฟักเป็นตัวนั้น เขามีอาหารในท้องนะฮะเขายังไม่ต้องการอาหารนะครับ เราควรให้หลังจากที่ลูกปลาแรกเกิดฟักเป็นตัว 2 วันนะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะพาไป ชมนะฮะวิธีการให้ของอาหารแต่ละอย่างว่าควรให้ปริมาณขนาดไหน อย่างไรนะครับ เอาละครับทีนี้มาดูวิธีการให้นะฮะ อาหารอนุบาลลูกปลาที่ผมเตรียมมาวันนี้นะครับ ว่าเราจะต้องให้ ลูกปลากัดแรกเกิดในช่วงไหนอย่างไรนะครับเริ่มจากอาร์ทิเมียนะฮะอาร์ทิเมียนะครับ ช่วงเวลาที่ควรให้นะครับก็คือหลังจากที่ลูกปลาแรกเกิดนะครับฟักเป็นตัวแล้วได้2วันนะครับเป็นตัวแล้ว2วันนะฮะเราถึงให้อาร์ทิเมีย นะครับวิธีการให้ก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับก็ใช้ช้อนของเรานี่แหละครับตักขึ้นมาเลยครับ ถ้าเพื่อนๆนะฮะ มีจำนวนนะฮะลูกปลาแรกเกิดที่เยอะนะครับเราก็ ให้หลายช้อนหน่อยโดยปกตินะครับ1ข้อนะฮะเราก็ดูประมาณจำนวนเอานะฮะให้เหมาะสม ผมก็จะให้อยู่ประมาณสัก อาร์ทิเมียนะฮะก็จะให้อยู่ประมาณสัก 5-6 ช้อนนะครับเป็นอย่างต่ำๆนะฮะเพราะอาร์ทิเมีย เป่าทีนึงจะได้เยอะนะครับนี่นะฮะเห็นไหมฮะ ก็ให้ประมาณ 5-6 ช้อนนะครับช่วงเวลาที่เหมาะสมในการให้นะฮะโดยปกติแล้วก็เป็นช่วงกลางวันนะฮะ ถ้าเราเคยให้ช่วงเช้าก็เช้านะให้เราช่วงบ่ายก็บ่ายนะฮะ ไม่ได้บ่งชี้ว่าให้เช้าจะดีกว่าช่วงบ่ายไม่ใช่นะฮะคือให้ไปช่วงกลางวันจะ ดีนะครับเพราะว่าลูกปลาก็จะมองเห็นอาหารของเราง่ายขึ้นนะครับ เอาละทีนี้ก็มาดูนะฮะสำหรับพารามิเซียมนะฮะพารามิเซียม ช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมในการให้นะฮะนั่นก็คือนะครับหลังจากที่ลูกปลาแรกเกิดฟักแล้ว2วันเหมือนกันนะครับ ลูกปลาแรกเกิดฟักได้2วันนะครับเราก็นำพารามิเซียมมาให้ได้ซึ่งพารามิเซียมก็ให้คล้ายๆอาร์ทิเมียนะครับก็คือเอาช้อนตักนะฮะแล้วเราก็ ใส่ตามริมขอบๆไปแบบนี้นะครับเพราะว่าลูกปลาของเราจะอยู่ริมขอบๆหรือนะครับใส่นะครับไปตามนะฮะ ไม้น้ำที่ลูกปลาเราอยู่นะครับเราก็ใส่ตรงไม้น้ำลูกปลาอยู่ตรงไหนเราก็ใส่ไปตรงนั้นนะครับ พารามิเซียมนะฮะมีขนาดเล็กมากนะครับเพราะฉะนั้น พารามิเซียมต้องให้เยอะกว่าอาร์ทิเมียนะครับโดยปกติแล้วนะครับสำหรับปลาแรกเกิดผมให้ครั้งหนึ่งนะครับ 8-10 ช้อนเป็นอย่างต่ำนะครับ แล้วนะครับอาหารอนุบาลลูกปลากัดประเภทพารามิเซียมเราควรเพิ่มนะฮะอย่างเช่นวันนี้ให้10ช้อน พรุ่งนี้ต้องให้11ช้อนนะครับอีกวันนึงให้12ช้อนแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆเพราะว่าพารามิเซียมมีขนาดเล็กนะครับเมื่อปลาเจริญเติบโตเขาต้องการอาหารมากขึ้นนะครับ เอาละฮะทีนี้ก็ มาดูอีกหนึ่งอย่างนะฮะนั่นก็คือไรแดงนะฮะไรแดงนี่นะครับควรให้ และอนุบาลลูกปลานะครับหลังจากลูกปลาแรกเกิดฟักได้1วันนะฮะ1วันก็สามารถให้ ไรแดงได้แล้วนะครับสาเหตุที่ต้องให้ไรแดงก่อน1วันนะครับเพราะว่าลูกปลาแรกเกิดของเรานะฮะไม่สามารถที่จะ กินไรแดงขนาดโตเต็มวัยได้นะครับ แต่ลูกปลาแรกเกิดของเรานะฮะจะกินลูกของลูกไรแดงอีก1ทีนะครับ ข้อดีของไรแดงก็คือทั้งพ่อปลาแล้วก็ลูกปลาสามารถกินได้นะครับโดยปกติไรแดงผมก็จะตักจาก บ่อเพาะมาใส่เลยนะครับไม่ได้มาใส่แก้วแบบนี้นะครับ อันนี้ที่ใส่แก้วให้ชมเพราะว่าทำคลิปฮะเลยใส่แก้วให้ชม เอาละทีนี้มาดูไข่แดงต้มสุกนะฮะไข่แดงต้มสุกนั้น นับเป็นอาหารอนุบาลลูกปลากัดที่ ใช้ทดแทนนะครับสำหรับนะฮะ คนที่หาอาหาร สดไม่ได้นะครับไข่แดงต้มสุกนะฮะเนื่องด้วยที่เขานะฮะเป็นอาหารที่ ไม่มีชีวิตนะครับทำให้เกิด การเน่าเสียของน้ำได้ง่ายขึ้นนะครับวิธีการใช้นะฮะให้เพื่อนๆตักมาแค่ปลายช้อนเล็กๆอย่างนี้นะครับสำหรับปลา1คอกนะฮะแล้วที่เหลือนะครับก็ให้เพื่อนๆนำไปแช่เย็นไว้นะครับวิธีการให้นะฮะก็คือหลังจากที่เราได้ไข่แดงต้มสุกมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอานี้ออกก่อน ให้เรานะครับนำน้ำเปล่านะครับน้ำเปล่ามาผสมนะครับนำน้ำเปล่ามาผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วบดหรือขบี้อย่างเงี้ยนะครับบดให้ละเอียดนะครับบดบี้ให้ละเอียด นะครับเอาละฮะบดให้ละเอียดนะครับ วิธีการให้นะครับนั่นก็คือนะให้เราตักนะครับไข่นะครับที่เราบดละเอียดแล้วนะครับ มานะครับให้ลูกปลาตรงบริเวณนะฮะที่ลูกปลาแรกเกิดของเราอยู่นะฮะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยไปนะครับ คำแนะนำนะฮะใครก็ตามนะครับที่ใช้ไข่แดงต้มสุกอนุบาลลูกปลากัดแรกเกิดนะครับแนะนำให้ เราให้ทีละน้อยๆนะฮะให้น้อยๆนะครับ แต่ให้แบบอาจจะเป็นเช้าเย็นก็ได้นะครับแต่ให้น้อยๆคือ ให้ครั้งหนึ่งนะครับก็แค่ประมาณ2ช้อนแค่นี้นะครับเมื่อกี้ครั้งหนึ่งกับไอ้นี่ครั้งหนึ่งพอแล้วครับ ครับตามที่ลูกปลาอยู่นะครับให้น้อยๆ อย่างเช่นให้เช้าครั้งหนึ่งเย็นครั้งหนึ่งนะฮะแต่ไม่ให้เยอะนะครับคือประมาณปลายช้อนที่เพื่อนๆเห็นนั่นก็พอแล้วนะครับ ถ้าให้เยอะเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้น้ำเสียไวนะครับ มากนะฮะสูงนะครับ ก็ให้ทีละน้อยๆนะฮะ ก็ที่เห็นเมื่อกี้ก็ประมาณปลายช้อนนั่นแหละครับปลายช้อนแค่นี้นะฮะพอแล้วครับไม่ต้องเยอะกว่านี้แล้วนะครับ เอาละสำหรับวิธีการนะฮะ นำ อาหารอนุบาลลูกปลากัดนะฮะมาใช้เลี้ยงปลากัดก็มีประมาณนี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็เพิ่มเติมให้อีกเล็กน้อยนะครับอย่างเช่นนะครับอาร์ทิเมียหรือพารามิเซียมนะฮะถ้าใครให้2อย่างนี้นะครับที่อนุบาลลูกปลากัดนะฮะโดยปกติ2อย่างนี้นะครับก็ใช้อนุบาลลูกปลากัดได้ไม่นานนะครับหลังจากนี้นะครับเราควรเปลี่ยนอาหารนะครับจะทำให้ลูกปลากัดของเรานะฮะมีขนาดที่โตไวขึ้นนะครับ อาหารที่เราจะควรเปลี่ยนนะฮะเป็นอาหารอะไรก็ได้นะครับที่เราสามารถจัดหาได้แต่ผมก็ มีคำแนะนำนะฮะเราควรให้อาหารเสริมประเภทเต้าหู้ไข่ด้วยนะฮะจะทำให้ลูกปลาและของเรานะฮะเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นนะครับ เอาละฮะสำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำแนะแนวนะครับสำหรับมือใหม่ที่ต้องการนะฮะ หาอาหารเพื่อใช้อนุบาลลูกปลากัดแรกเกิดนะฮะ เพียงเท่านี้นะครับ เหมือนเดิมฮะสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ